สวัสครับขอเข้สู่ไลค์แคทครับตอนนี้ก็อยู่เกมที่ชื่อว่า GTA V แบบออนไลน์นะครับภารกิจนี้เป็นภารกิจเรือดำน้ำหรือเขาเรียกว่าไฮเรือดำน้ำนะ <S <S อันนี่ มาคนเดียวไม่แน่ใจว่าเสียง NPC ที่เขาพูดกับเรามันจะดังเกินไปหรือเปล่านะครับ ราะว่าผมไม่สามารถเบาได้นะ เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเคยมาคนเดียวแล้วรอบหนึ่งก็ให้คนอื่นนำหลายรอบเลยก็เรียนรู้หลายๆอย่างมาแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในที่ผมทำ หลังจากเรียนรู้มารอบที่แล้วอะ่ะมันจะได้อย่างที่ผมต้องการตลอดหรือเปล่าในภารกิจอะ่ะถ้าเล่นหลายคนอ่ะมันต้องเคลียร์มันต้องเคลียร์ต,ยตัวอไอชื่ออะไรนะัอที่เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะแต่จากที่ลองวันนั้นแล้วผมไม่จำเป็นต้องเคลียร์เขาก็ได้อะ่ะ เดี๋ยวมันจะมีคนข้างหน้าผมอันนี้ไม่ต้องรอบเลนนะเดี๋ยวคนข้างหน้าผมเขาจะเลี้ยวเคนเลี้ยวเสร็จเราก็เดินแล้วก็วิ่งขึ้นนี่นี่เสร็จแล้วรอคนนั้นเดินเข้า รู้ไปวันนี้เดินเข้าข้างในเสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยวมานี้ม yeah, ีเสือดาวด้วยเสร็จแล้วที่เราต้องทำก็คือเคลียร์คนนี้นี่แล้วก็โดด เก็บอันนี้เรเก็บอันนี้เสร็จฟึบเราลงเราก็มาน,น,น,นี่แล้วก็แฮกรหัส จริงๆมันมีทริกแฮกลหัดด้วยนะเห็น <He in. S 2> มีคนบอกแต่ว่าผมรู้สึกอันนี้มันง่ายไม่ไม,ไม่ไม่ต้องจำเยอะอันนี้เนี่ยเสร็จแฮกอันนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ตรงนี้แต่ว่าง่ายๆดีละ แต่ที่ผมชอบอ่ะผม <c oughs> ผมชอบแฮกอันนี้นะลิฟลิฟต์ก็สนุกเอ๊ค <c oughs> okay. Case is bulletproof and bomb-proof. The only way in is the plasma cutter. One slip if you lose your finger, big slip, well. Okay. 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 You know, once in the Baltic Sea, the submarine was so cold the plasma okay. in my plasma cutter froze. And somehow it's still overheated. Have Unless you want to, in which case I will bring the caviar. And then, it looks like they have sealed off the drainage pipe you used to get in here. You will have to find another way out. A we'll new no shift of guard just clock Careful out there. คฝั่งน,นี้จะอันตรายตรงที่ว่ามันจะมีตัวแดงบนนี้เห็นไหมกับไอตัวฟ้าข้างหน้าที่มันจะเดินต้องให้ตัวฟ้าข้างหน้าเดินไปที่อื่นบวกไอตัวแดงตัวเนี้ยเดินกับหลังก่อนถึงจะถึงจะขึ้นได้ซึ่งจุดขึ้นขึ้นตรงนี้อ่ะไอ้เนียเดินกับหลังไปละวแล้วก็ปีน ไม่ต้องกดเล็งนะแล้วก็เนี่ยเล็งแล้วชิปเดินมาให้เร็วไม่ต้องยิงทิ้งนะแค่เดินมาเหยียบตรงนี้ก็พอเนี่ยนี่ออกได้ละเสียงบักหอ่อ เสียงบักวะอันนี้ไอ้ที่ผมทำวันนี้มันเสียเวลานิดนึงนะเพราะเงินเรายังไม่เงินเรายังไม่เยอะเราต้องไปเอ่อเราต้องไปสนามบินนะ <c oughs> ซึ่ง เราจะใช้วิธีการดำน้ำไปนะครับเ,เทคนิคอันนี้จะต้องใช้ชุดดำน้ำด้วยนะใส่ชุดอื่นมาไม่ได้กินนะ ตรงช่วงทะเลครับมันจะอันตรายตรงที่ตรงเมนด็อกนะเมนด็อกมันจะอันตรายแต่ว่าจุดอื่นอ่ะไม่เท่าไหร่ตรงนี้ค่อยๆลงนะคือถ้าลงแรงมันจะเจ็บแต่ถ้าค่อยๆลงอ่ะได้อยู่เพราะว่ายังไงเรากะเราต้องได้เงินมากกว่า6 0แสนอยู่หละชุบ มองตรงนู้นไว้นะไข้างล่างมันจะมีพวกพุ่นระเบิดไม่ต้องไปกลัวมันเพราะว่าดำลงน้ำโหลดไอ้นี่อย่างเดียวอยู่แล้วแล้ก็พยายามดำให้ลึกๆนะครับเพราะว่าเรือที่อยู่บนหัวมันกดจับเราได้แต่เรือรอบนอกมันไม่ค่อยมีไม่ได้มันไม่ยาก ยามเขาเรียกว่าไายให้อยู่ในเขตของทุนระเบิดนะยังไงเรือมันก็ไม่มาตรวจอันนี้สำหรับคนที่เก่งพอนะเราจะเข้าไปที่เมนด็อกกันไปหยิบของแต่ว่าอันนี้สำหรับคนเดียวที่แบบผมลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเท่าไหรก่ก็ให้มาที่นี่

แล้วก็เหลือดีเช็คนี่เดี๋ยวผมไปเอาของตรงนี้คือคอปเตอร์มันจะบินตรวจไปตรวจมาซึ่งถ้าคอปเตอร์มาตรวจฝั่งนี้ให้เพื่อนเพื่อนใจยนเย็นๆนะยังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเคลื่อนที่นะให้แบบให้เขาตรวจให้เสร็จอะ่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาบินไปที่อื่นน่ะเพื่อนๆก็โผล่ขึ้นไปก็ได้ถ้าเกิดเราอยู่ในชุดดำน้ำอะไรเงี้ยมันสบายๆอยู่ละ อ่าเนี่ยคอปเตอร์เขามาเห็นไหมคอปเตอร์เขาจะบินตรวจบริเวณเนี้ยแถวนี้ยนิดๆหน่อยๆมันไม่ได้เาเรียกอะไระไม่ได้เยอะเออเนี่ยเออลองลองมองดูกันก็ได้จริงๆตรงนี้ทำลายได้นะครับเป็น ตรงไว้ฟแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำลายกันแล้วก็ไออันเนี้ยหอสังเกตการเนี่ยอย่างสูตรผมสูตรผมมีทำลายหอสังเกตการนะเพราะว่ามันจำเป็นต้องเคลียร์แล้วก็ตรงนี้มันจะมีความน่าลำคาญอยู่นิดนึงตรงที่มันจะมีรถวิ่งตรว รถมาละเห็นไหมไหม,มันจะมีรถวิ่งตรวจซึ่งเราจะรอก่อนก็ได้รอเขาตรวจให้เสร็จเพราะว่ามันจะมารอบเดียวแล้วเดี๋ยวอีกอีกหลายนาทีมันจะวนกลับมาอีกครั้งหนึง่งเห็นไหมเวลาจุดมันวิ่งมันจะวนแค่นั้นอนหะแต่และมันก็วนกลับซึ่งถ้ามาแล้วเราเห็น เห็นว่าเขาวนกลับไปแล้วอะเข้าได้เลยพอเข้ามาถ้าเราจะเอาของข้างบนเราต้องขึ้นรถคันนี้จากนั้นหยิบอันนี้ ใช้ชิปกับคอนโทรลนะใช้ชิปยกขึ้นอ่าดันเข้าโอเคจากนั้นมาจอดตรงนี้โอเคไม่ต้องชิดมากก็ได้อ่ะอนี่ได้ละขึ้น เอาของน่าจะน่าจะเกือบเต็มกระเป๋าบ้างสำหรับคนเดียวอ่ะถ้าได้อันนี้ก็รวยหน่อยอ่าก็อันนี้ นิดนึงนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาจากข้างล่างโอเคอ,อ,อ๋ออ๋อปล่อยอันนี้ก่อนแล้วกันนะบางทีลงมาเดี๋ยวบั็อกสอง โอเคเต็มละเราจะเช็คไม่ได้เนาะว่าข้างนอกอะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยรถมันยังไม่มาแต่เจ้านี่มันนอนอยู่เดี๋ยวรถมันมาตรวจอะมันจะต้องเห็นแน่นอนแนะนำให้มาจัดการกาดตรงนี้นะ จริงๆอยากให้ขับเข้าไปใกล้กว่านี้แต่ว่าอันนี้เอาแบบเอาชัวโอเคเกีย okay. ย์กล้องเจาะประตูจเจาะเศดวิ่งมาหน่อยตรงนี้จะมีตู้อยู่แอ็ก uh, ตู้ ตัว x คือตัวคูณเราก็เราก็แค่พยายามต่อเลขซึ่งมันไม่ค่อยยากผมว่ามันไม่ได้ยากหลายๆคนน่าจะทำได้ตอนนี้เราแฮกสถานที่นี้เพื่อจะปิดแ air ดีเฟน s ์นะแบบว่าไม่ให้ไม่ให้สัญญาณเครื่องบินมันเตือนแล้วรถมาแล้วเห็นไหม แล้วเราก็รีบขับนี่มันจะมีรถจอดอยู่ตรงนี้และมันจะมีเครื่องบินโอเคตอนนี้เขารู้ตัวแล้วเพราะว่าเขาเห็นศพ เฮลโหอ่ะอ่ะโอเคจริงๆถ้าจะให้ปลอดภัยวันนี้ก็คือเราต้องเคลียร์รถเนาะจังหวะรถจังหวะรถเขามาเราจะเคลียร์รถ ีพยายามเชิดเชิดไว้บ,บินเชิดเชิดไว้ก็หลุดคือถ้าเราเขียรถอะ่ะเขาจะเขาจะไม่เห็นเราเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอเขาเรียกอะไรนะอปเตอร์มันก็เห็นอยู่ดีนี่นะครับแค่นี้ก็เสียเวลาหน่อยแต่ว่าอืม ไม่รู้ว่าผมอันเนี้ยไอ้ถ้าถ้ายิงไอ้คนนั้นแล้วกุญแจดอกอะยังไงมันก็ได้ประมาณนี้แหละ จริงๆมันต้องได้เงินเยอะกว่านี้นะแต่ว่าของรอบนี้มันเป็นแก้วเป็นบาลานดีอ่ะมันก็เลยแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับไปเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ